อีดมุบารอก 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 อีดมุบารอก
อีดใหญ่ลำมาเลขเข้ามาเชิญมาไว้สเปกเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ ฟังบรรยายจับใจซื้อของขวัญประมูลของรักทักทายกันสำราญใจ
มาเถอะพวกเราก็พี่น้องกันเอง มาให้เต็มมุสลา เตรียมให้พร้อมตั้งแต่ก่อนเวลา ชวนกันมาประกาศชัย รวมพลังให้กึกก้องเกรียงไกร รวมดวงใจของมุมิน ความบาดหมางให้ทิ้งไปสิ้น ต่างมาอัฟแล้วเลิกรา
ขอพวกเราจงอภัย ในเรื่องร้ายที่ผ่านมา ปลุกชีวิตให้มีคุณค่า ฟื้นชีวาผู้ยากไร้
วันสำคัญก็ต้องให้ความสำคัญ อีดเรานั้นช่างยิ่งใหญ่ อีดทั้งสองที่นบีบอกไว้ รวมหัวใจด้วยศรัทธา ในสังคมต่างมีวันสำคัญ แต่เรานั้นไม่เหมือนใคร อิสลามไม่มีปีใหม่ จงจำไว้เป็นหลักการ